ราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะเปิดกลวยถวายพระพรนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะนำกล่าวถวายพรในงานคะฉิ่นรำมะหน่าวถวายพระพรชัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียว ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองนะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ราษฎรบ้านใหม่สามัคคีคะฉิ่น พร้อมทั้งประชาชนผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน คะฉิ่นรำมะหน่าวถวายพระพรชัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งประชาชนบ้านใหม่สามัคคี และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียว ร่วมกับเทศบาลเมืองนะ ได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีต่อชนเผ่าคะฉิ่น พร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์สืบทอดประเพณี รำมะหน่าว ให้อยู่คู่กับชนเผ่าคะฉิ่นต่อไป การจัดงานในครั้งนี้แสดงให้ประจักษ์ถึงความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชนเผ่าคะฉิ่น ที่ได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติได้เป็นอย่างดี และแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชนเผ่าคะฉิ่น ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โครงการหลวงหนองเขียว บ้านใหม่สา